เป็นบ่คะพี่น้อง มันสิมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราอยากกินหยังสักอย่าง แต่ก็คิดบ่ออกว่าสิกินอิหยังดีน้อ มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูง่ายง่ายกินกันจ้า เมนูลาบหมูค่ะ มื้อนี้จะเน้นหนังหมูนะคะเมนูลาบหมูใส่หนังนี่เป็นอิหยังที่แซ่บนะคะพี่น้อง
เมนู
กินไปมันสิกึดกึดมีหนังหมูนะคะตอนแรกนะคะเราก็เอาหนังหมูที่เราซื้อมานะคะ
ขั้นตอน
ไปรวนในหม้อให้มันสุกค่ะ ใส่น้ำจักหน่อยนะคะ ก็รวนๆไปจนหนังมันเริ่มนิ่มสุกขึ้นจ้า อันคันพี่น้องบ่มีหนังที่เขาเจ้าสำเร็จแบบหั่นสำเร็จมาพี่น้องก็ซื้อหนังแผ่นมานะคะ แล้วก็มาหั่นเอาค่ะ พอรวนหนังหมูเสร็จแล้วนะคะเราก็เอาหมูบดนะคะ
ค่ะ
มารวนต่อกับน้ำเปล่าจักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็รวนไปจนหมูมันสุกค่ะตอนรวนบ่ต้องใส่น้ำหลายนะคะ
ตอน
ใส่น้ำพอเอาเหยาะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้ำจากหมูมันก็สิออกมาเองจ้าการรวนเนื้อหมูให้น้ำมันแห้ง
ค่ะ
ลงมาจักหน่อยนะคะ แล้วก็เนื้อหมูสุกดีก็เอาเนื้อหมูที่เรารวนแล้วก็หนังหมูที่รวนแล้วนะคะ มาคลุกเคล้าผสมกันเลยจ้าเนื้อหมูสุกเรียบร้อยดีแล้วนะคะ
ทั้งที่ได้เนื้อ
คิดว่าบ่มีข้าวคั่วค่ะพี่น้องก็เลยไปเอาข้าวเหนียวนะคะเข้าไมโครเวฟค่ะพี่น้อง
มา
เข้าไมโครเวฟออกมาก็เหลืองคือเราคั่วข้าวคั่วเลยค่ะก็ง่ายคือกันค่ะบ่ต้องไปคั่วให้ยุ่งยากค่ะ
ที่นี่
จับเข้าไมโครเวฟเลยนะคะ กะเวลาบ่เกินสองนาทีก็ออกมาคนเบิ่งนะคะ คันยังบ่ไหม้ดีก็เอาไป อั่น อบใหม่อีกรอบจั่งซี้เนื้อหมูได้ข้าวคั่วได้ผักแล้วนะคะ
ได้นะคะ
ก็ทำการมาหั่นซอยหอมใส่นะคะ ลาบมันก็ขาดบ่ได้ค่ะ หอมแดงผักบัวนะคะ พี่น้องคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หั่นละเอียดแล้วก็ใส่ลงไปใน อ่า หมูเราเลยนะคะ แล้วก็ปรุงรสค่ะพี่น้องด้วยรสดี อ่า แล้วก็พริกผงนะคะ ลาบก็ขาดบ่ได้ค่ะพริกผง แล้วก็ชูรสแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะ
นะคะ
แล้วก็น้ำปลาแดกค่ะ คันพี่น้องบ่มักน้ำปลาแดกบ่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ติดใจค่ะ ได้สูตรครูโม เห็นช่องครูโมนะคะ แล้วก็เห็นเพิ่นใส่อั่นปลาแดกก็เลยเอาลองใส่แล้วมันแซ่บนะคะ ติดใจก็เลยใส่ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาค่ะพี่น้องค่ะ ปกติแต่ก่อนเฮ็ดลาบบ่เคยใส่น้ำปลาแดกนะคะ พอใส่แล้วมันคือนัวขึ้นแหมค่ะ ก็เลยใส่เลยค่ะ ว่านะคะ สูตรอาหารบ่มีตายตัวนะคะ มักแบบใดก็ปรุงแบบนั้นได้เลยนะคะ เราเห็นเขาเจ้าเฮ็ดเป็นตาแซ่บ เราก็มาประยุกต์ใส่ก็ได้ค่ะ มักแบบใดเราก็เอาตามใจ บางคนบ่กินชูรสก็บ่ใส่ชูรสนะคะ คือแบบสมัยยายทวดสมัยแต่ก่อนเพิ่นบ่กินชูรสนะคะ ก็บ่ใส่ชูรสก็แซ่บดีคือกันค่ะปรุงทุกอย่างเสร็จแล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วนะคะ
เครื่องปรุง
พี่น้องอย่าลืมข้าวคั่วนะคะ ลาบต้องใส่ข้าวคั่วกับมะนาวนะคะ จะได้หอมๆค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ซิมไปพร้อมค่ะ ขาดบักนาวค่ะ นี่ขาดบักนาวก็เติมบักนาวลงไปจ้า เสร็จแล้วก็คนอีกรอบนะคะ ซิมไปนะคะ ทำไปซิมไปแซ่บๆจ้า
พากไปก็น้ำลายไหลไปค่ะพี่น้อง <laughs> เสียงซีดนี่บ่แม่นหยังนะน้ำลายไหลค่ะ คืออยากกินเนี่ย พากตอนเที่ยงคืนค่ะพี่น้อง เอ้ยบ่หลับบ่นอนนะคะลงมาพากย์คลิปนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาจัดจานกันเลยค่ะ ตามด้วยผักต่างๆนะคะมื้อนี้ก็ซื้อเป็นมะเขือผักกาดนะคะผักแตงค่ะ นี่ค่ะลาบหมูง่ายๆค่ะมื้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้องค่ะเฮ็ดตามกันได้เลยค่ะมื้อนี้ก็กินข้าวส่ำนี้ล่ะค่ะลาบหมูกับผักค่ะ
ใส่เพลงประกอบคลิปพี่น้อง เคยใส่แล้วมันขึ้นว่าติดลิขสิทธิ์ จักสิใส่แบบใดอยากใส่เพลงดนตรีแบบดนตรีเสียงพิณบ้านเราอะค่ะก็อยากใส่คือเขาเจ้าอยู่ แต่พอใส่ลงไปบางคลิปอะติดลิขสิทธิ์ค่ะพี่น้องค่ะ